มาชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ขอบล่างฟันหนู เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนู หลักการดูเบื้องต้น ว่าเป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนู ให้เราดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นอยู่สามเส้น หนึ่ง สอง สาม จะเป็นเฉพาะด้านนี้ด้านเดียว แล้วก็เป็นเฉพาะพิมพ์นี้พิมพ์เดียว เขาก็เลยเรียกว่า ขอบล่างฟันหนู ขอบล่างฟันหนู เอกลักษณ์อีกจุดหนึ่ง คือ เห็นตรงนี้ไหมครับ ขอบล่างฟันหนูเขาจะมีติ่ง ตรงนี้ จะมีทุกองค์ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ เพราะว่าที่เขาเรียกว่า ที่เขาเรียกว่าขอบล่างฟันหนู เพราะว่าเขามีเนื้อเกิน เขาก็เลยเรียกว่าเป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนู นี่ครับ จุดสังเกตพิมพ์นี้ก็มีอยู่สองจุด พระองค์นี้ นี่ผมตั้งตรงกันนะครับนะ จุดสังเกตหลายๆท่านว่า พระสมเด็จทำไมเกศเอียง องค์นี้นี่เอียงเห็นชัดเลยครับ เห็นไหมครับ เอียงโยมาเลยปกติจะต้องตรงแบบนี้ ตามสายตาของเราใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือการแยกการหาแบ่งพิมพ์ของพระแต่ละองค์ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือพาณิชย์ พิมพ์นี้พิมพ์นั้น พิมพ์นี้แพงพิมพ์นั้นแพงลงมา พิมพ์นี้เท่านั้นเท่านี้ อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับเนาะ นี่ครับ ถ้าใครไปเจอพระแบบนี้ ก็ให้รู้เลยว่าเป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนู เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าในพระองค์นี้มีอะไรกันบ้าง เห็นไหมครับ ช่างแต่ละคนแต่ละยุคแต่ละสมัย แต่อย่างที่ผมเคยพูดล่ะครับ ฝีไม้ลายมือของท่านก็จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเป็นการบ่งบอกว่าหาช่างแต่ละคนแต่ละคนเขาจะ มีฝีไม้ลายมือเป็นแบบไหนบ้าง เห็นไหมครับ พระองค์นี้ เกศจะเอียงเห็นได้ชัด เห็นไหมครับ แต่ตรงนี้ตรงนะครับนะ ตรงพระเกศไอ้ตรงโคนตรงนี้ตรงนะ อยู่ตรงกลาง แต่ หาสาเหตุไม่เจอว่าทำไมเอียง อันนี้ก็เราก็ดูตามภาพเนาะครับเนาะ เพราะว่า ไม่มีใครรู้ได้ว่าสาเหตุของเกศเอียงนี้เกิดมาจากอะไร เห็นไหมครับ วงแขน วงแขน ข้าง ด้านนี้ บางองค์ก็ไม่ตรงนะครับนะ แต่องค์นี้ ตรง ก็แทบจะตรงนะครับนะ เอาเป็นว่า อ่า นี่เห็นไหมครับ จะตรงแทบจะกลางออกมาด้านนี้เลยครับ เห็นไหมครับ องค์นี้กะ แต่ก่อนผมก็ไม่เคยสังเกตนะครับว่าตรงนี้ อ่า จะมีรอยแหว่งแหว่งโค้งโค้ง เขาเรียกกันว่าข้อศอก ชายจีวรไม่เห็นครับองค์นี้ เห็นไหมครับ องค์นี้อกก็จะออกเห็นไหมครับ เขาจะออกเฉียงเฉียง แกะลงมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ ก็คือ เอกลักษณ์ของเชิงช่าง ก็ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเนาะครับเนาะ พอทำไปหลายๆคลิป ก็จะเริ่มเห็นความกระจ่างของพระแต่ละพิมพ์แต่ละยุคแต่ละองค์ เห็นไหมครับ พระองค์นี้ ถ้าเราไปเจอ มวลสารแบบนี้ ก็หลายๆท่านเขาก็บอกว่ามีโอกาสเป็นพระแท้สูง เพราะว่าที่ผมชี้อยู่ตรงนี้ก็คือ อ่า เขาว่ากันว่ามวลสารของ พวงมาลัยที่เขาเอามาไหว้พระ แล้วเขานำมาผสมในองค์พระ แต่ทำไมมวลสาร เม็ดใหญ่ ก็ น่าจะเกิดจากว่าบางชิ้นบางส่วนก็เป็นเม็ดใหญ่ๆ แล้วเขาก็หลงเหลือเขายังไม่ย่อยสลาย ก็เพื่อให้เป็นหลักฐานว่า ในพระองค์นี้ มี มวลสารของ พวงมาลัยที่เขาเอามาผสมในองค์พระ เห็นไหมครับ พระองค์นี้ แขนข้างนี้ก็จะ โค้งๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โค้งๆ แต่โค้งไม่เยอะ สวยงาม แต่ตรงนี้ องค์นี้จะมือใหญ่นะครับนะ เห็นไหมครับ อ่า ส่วนมากจะมือไม่ใหญ่ แต่องค์นี้จะมือใหญ่ เห็นไหมครับ ศิลปะของช่าง เขาก็จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ พระองค์นี้เนื้อ ก็จะออกเทาๆ เห็นรอยปริไหมครับ เนี่ยครับ รอยปรินี่ก็สำคัญนะครับเราดูแล้วเราจดจำไว้รอยปริเห็นไหมครับ เขาจะไปเรื่อยๆตามธรรมชาติของเขา จะไม่แข็งไม่ทื่อ เห็นไหมครับ พระองค์นี้ จะไม่ค่อยเห็นมวลสารกันเนาะครับเนาะ แล้วสังเกตดู จะตื้น เห็นไหมครับตามร่องตามอะไรต่างๆนี้จะตื้น เห็นไหมครับ พระ ถ้าร่องตื้นๆก็ บางครั้งก็อาจจะเป็น บล็อกไม้ แต่ส่วนมากโดยทั่วไปพระสมเด็จวัดระฆัง บล็อกเขาจะไม่ค่อยลึกนะครับนะ บล็อกเขาจะตื้นๆ เห็นไหมครับเนื้อพระโอ้แสงมาช่วยได้เยอะเลยนี่ครับ แสงมาพอดีผมจะขออนุญาต หมุนเร็วไปนิดนึง อยากจะให้ดูว่า จุดตายที่เขาเรียกว่า ขอบล่างฟันหนู นี่ครับเพื่อนๆพระสมเด็จนี่ครับเขาถึงบอกว่าให้ดูรายละเอียดดูอะไรต่างๆถ้าเราเห็นตรงนี้ อันนี้เกิดจากแม่พิมพ์นะครับเพื่อนๆจะเป็นเส้นติ่งๆลงไป คล้ายฟันหนูเขาก็เลยเรียกว่าขอบล่างฟันหนู ไม่ใช่ว่าเป็นเนื้อเกินนะครับนะ เขาจะมีเฉพาะพิมพ์นี้ อย่างที่ผมชี้ให้ดูล่ะครับ ซ้ายมือเราจะเห็นเส้นบังคับ สามเส้น เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวหันมาทางนี้จะเห็นไหม ไม่เห็นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ เนื้อพระ จะค่อนข้างละเอียด พอมาดูตรงนี้ก็จะเห็นมวลสารบ้างอยู่ที่ฐานล่าง เห็นไหมครับ เนื้อพระก็จะออก เหมือนเนื้อ เทียน เหมือนเนื้อขนมเทียนเหมือนเนื้อเทียนชัย ก็หลายๆท่านก็เรียกไปก็ ว่ากันไปเนาะครับเนาะเพราะว่า เรียนกันมาหลายโรงเรียนหลายสำนักหลายครู พอเรามาดูตรงนี้จะเห็นไหมครับ เส้นซุ้ม จะออกสี นวลนวลเหมือนเปียกน้ำมัน แต่เราจะเห็นผิวที่ปกคลุมไหมครับ เห็นไหมครับ ผิวบางๆที่ปกคลุม ตรงนี้ผิวหลุด แต่ตรงนี้ยังหลงเหลือผิวที่ปกคลุมอยู่ ในพระสมเด็จนี่เขาจะเป็น ใหม่ทับเก่า ใหม่ทับเก่า สะสมมาเป็นร้อยห้าสิบปีร้อยหกสิบปี นี่ครับ บางเขาก็จะเกิดปฏิกิริยา เห็นไหมครับ พอเรามาดูเห็นไหมครับ เหมือนเป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้น นี่ครับ มวลสารก็มี แต่จะไม่ค่อยเห็น เพราะว่าพระองค์นี้ไม่ค่อยได้ผ่านการสัมผัส ตรงที่ผ่านการสัมผัสก็จะหลุดล่อน ตรงที่ไม่ผ่านการสัมผัสก็จะมีผิวชั้นปกคลุม เห็นไหมครับ ในหัวเข่าตรงนี้ก็มีมวลสาร ในเส้นซุ้ม เห็นไหมครับ ก็มีมวลสาร แต่ที่เราไม่ค่อยได้เห็นมวลสาร เพราะว่ามีผิวปกคลุม เห็นไหมครับ นี่ครับ พอเรามาดูไปช้าๆ ผมก็เพิ่งเห็นนี่นะครับ เพราะว่าส่วนมากก็ส่องแล้วก็มันไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดขนาดนั้น พอมาทำเป็นคลิป นี่ครับ ก็อยากจะอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่า เวลาเราดูพระสมเด็จ จะต้องมีอะไรบ้าง เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเม็ดมวลสารซุ้มกอก็ได้ครับ เป็นเม็ดแดงๆเล็กๆนี่ครับ ในพระสมเด็จจะต้องมี แต่จะมีอะไรบ้าง ก็เราก็ไม่สามารถเอามาเป็นข้อตัดสินได้ แต่ว่าต้องมี เห็นไหมครับ มวลสาร ตรงนี้ก็เป็นมวลสารนะครับ เห็นไหมครับ เป็นมวลสารนี่ก็เป็นมวลสาร เห็นไหมครับ ตรงไหนผิวพระเปิด เห็นไหมครับ บริเวณพระพักตร์นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า พระสมเด็จทำไมเกศเอียง เห็นไหมครับ ที่ผมเอาองค์นี้มาให้ดูเพราะว่า เห็นไหมครับ เอียงเยอะมาก ปกติจะต้องมาตรงนี้ใช่ไหมครับ อย่างที่เราเข้าใจกัน เห็นไหมครับ เกศเนี่ยเขาจะต้องขึ้นมาตรงขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เขาจะถ้าถ้าเกศตรง อันนี้จะเอียง อันนี้ก็ไม่ทราบที่มาที่ไปเนาะครับเนาะเห็นไหมครับ พระองค์นี้จะสวยงาม หลังจากดูเกตเอียงเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับเนาะ เห็นไหมครับพระองค์นี้ มือใหญ่ เห็นไหมครับ หลายหลายองค์ที่ดูดูมา มือจะไม่ใหญ่ ขออนุญาตว่าเรียกเป็นมือก็แล้วกันเนาะครับเนาะเห็นไหมครับ ตรงนี้จะหนาใหญ่ เห็นไหมครับ ศิลปะ ช่างแต่ละยุคแต่ละสมัย ฝั่งนี้ เราสังเกตดูนะครับ พระองค์นี้ก็จะแปลกไปอีก หนึ่งบล็อกก็คือ มือใหญ่ ช่วงนี้ กว้างเห็นไหมครับจากแขนมาหาอกนี่โอ้ชัดมากเลย เห็นไหมครับฝั่งนี้จะเล็ก ฝั่งนั้นจะกว้าง เห็นไหมครับ ปกติจะไม่กว้างขนาดนี้นะครับนะ ก็เพิ่งจะเห็นองค์นี้ เห็นไหมครับ กว้างมือใหญ่ นี่แหละครับ พระ เขาถึงบอกว่า บางครั้งเราก็อย่าไปดูพิมพ์เป็นหลัก ให้ดูเนื้อหาดูมวลสาร อย่างพระองค์นี้เห็นไหมครับ ผมก็เพิ่งจะสังเกตเห็นครั้งแรกเหมือนกันครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเลื่อนดูขอบล่างฟันหนูนิดนึง ว่าเราจะพอได้เห็นไหม เพราะว่าอยากจะให้ หลายๆท่านได้จดจำกันเนาะครับเนาะ พระองค์นี้พอเรามาดูด้านหลัง ก็จะ ไม่ค่อยเห็นอะไร เยอะ เนาะครับเนาะเพราะว่า พระองค์นี้ สาเหตุที่เราไม่ค่อยได้เห็นอะไรเยอะเพราะว่า น่าจะเกิดจากการ ผสม ที่ลงตัว พอเป็นการผสมที่ลงตัวก็จะไม่ค่อยเห็นรอยปริรอยแยก รูพุนหลุมบ่อ เห็นไหมครับ เนื้อพระก็จะออกขาวๆเป็นเนื้องาช้าง ที่เราเห็นดำๆนี่ก็น่าจะเป็นคราบน้ำมันตังอิ้ว คราบน้ำมันตังอิ้วคราบ น้ำอ้อยคราบน้ำตาลที่เขานำมาผสมในองค์พระ เห็นไหมครับถ้าเรามองลงไปลึกๆก็จะเห็นมีเม็ด ขาวๆ เห็นไหมครับ นี่ครับเม็ดขาวๆลางๆที่ฝังลงไปอยู่ในองค์พระ เพราะว่าพระสมเด็จก็คือ ใหม่ทับเก่า เขาก็จะทับสะสมหมักลงไปเรื่อยๆ เป็นจากสิบปียี่สิบปีห้าสิบปีร้อยปี เห็นไหมครับ เขาก็จะมีการทับการสะสมที่อย่างที่ผมให้ดูด้านหน้าเห็นไหมครับ เขาก็จะมี เหมือนผิวปกคลุม แต่ด้านหลังพอผ่านการสัมผัส เยอะๆบ่อยๆ ผิวก็ไม่เหมือนด้านหน้า นี่ครับมวลสารก็มีครับเนี่ยในพระสมเด็จ เห็นไหมครับเม็ดดำเม็ดแดงเล็กๆเห็นไหมครับมาตรงนี้นี่เยอะ พระองค์นี้เนื้อก็จะออกไปทาง ผงน้ำมัน เห็นไหมครับเนื้อก็จะเปียกๆช่ำๆนี่ครับคราบน้ำมันตังอิ้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคราบจางๆเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นคราบจางๆตรงนี้ก็จะเป็นคราบหนาๆ เห็นไหมครับใต้ผิวพระลงไปก็จะมีมวลสาร อะไรต่างๆอย่างนี้ครับ ถ้าใครมีกล้องพันเอ็กซ์ ส่องเข้าไปขยายเข้าไป อันนี้กล้องอันนี้ผม ใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ แล้วก็เอามา แปะกับโทรศัพท์ แล้วก็ขยาย ก็เลยไม่ค่อยชัด ก็ได้ประมาณนึงเนาะครับเห็นไหมครับ ก็มีครับคราบมวลสารคราบอะไรต่างๆในองค์พระ เห็นไหมครับ ต้องมีครับแต่ว่ามีมากมีน้อย ก็แล้วแต่ว่า พระองค์นั้นจะอยู่ เก็บแบบไหนในที่ชื้นที่แห้งที่อะไรต่างๆ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขอบข้างเนาะครับเนาะ เห็นไหมครับ ในหลุมก็จะมีคราบสกปรก ที่เกาะฝังแน่น ในเนื้อพระเห็นไหมครับก็จะออกเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อ ผงน้ำมัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเส้นกรอบบังคับ นี่ครับมวลสารก็มีเม็ดดำ อ่าเอานี้เม็ดนี้ก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึง เห็นไหมครับ พระสมเด็จ ถ้ากล้องชัดๆพระ สวยๆเราก็จะดูได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ เห็นไหมครับ เม็ดดำเม็ดแดง อันนี้ผมปล่อยมือไม่ได้ครับผมก็เลยไม่ได้ชี้ให้ดู เห็นไหมครับ เขาจะมีเส้นอยู่สามเส้น นี่ครับสัญลักษณ์ของขอบล่างฟันหนู จะมีเส้นอยู่สามเส้น แล้วก็มีเนื้อเกินอยู่ข้างล่าง จำไว้นะครับนะจะเป็นเฉพาะพิมพ์นี้พิมพ์เดียว ก็เหมือนกับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่ครับเม็ดมวลสารซุ้มกอ เห็นไหมครับ จะเป็นเม็ดแดงๆเล็กๆนี่ครับ นี่ครับสิ่งที่ หลายๆท่านใฝ่ฝันหาก็คือในพระสมเด็จ ก็อยากจะได้เม็ดมวลสารพระซุ้มกอ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกข้างหนึ่งเนาะครับเนาะ เห็นไหมครับ เนื้อหามวลสาร พระสมเด็จนี่ดูไกลๆ จะแห้งๆแต่เวลาเราลงกล้องเห็นไหมครับ หนึกนุ่มฉ่ำนวล เห็นไหมครับ ยิ่งดูยิ่งเพลินเห็นไหมครับเม็ดมวลสาร ที่ฝังลงไปในองค์พระ เพราะว่า ผิวเขาก็จะปกคลุมทุกปีทุกปีทุกปี เห็นไหมครับ ในหลุมในบ่อ เห็นไหมครับเขาก็จะมีความเป็นธรรมชาติ นี่อย่างเม็ดนี้ยุบลงไป เขาก็จะมีคราบฝุ่นคราบละอองอะไรต่างๆลงไปอยู่ในหลุมในรู เห็นไหมครับ นี่ก็คือเสน่ห์ของพระ สมเด็จนะครับเนาะ เรามาดูกันให้ชัดๆเห็นไหมครับ ติ่งเกินเนื้อเกินที่ผมพูดถึงนี่ครับ เขาจะเป็นเส้น เป็นตุ่ม นูนๆขึ้นมา จำไว้นะครับ ก็ รุ่นนี้ก็มีเก๊เยอะ ก็ระมัดระวังกันไว้ครับก็ดูความเป็นธรรมชาติดูองค์ประกอบต่างๆตรงนี้ภาพจะเขยื้อนหน่อยๆแต่ก็จะ พยายามให้ดู เห็นไหมครับ นี่ครับ ติ่งเกินเนื้อเกิน จะต้องมีทุกองค์ สำหรับพิมพ์ที่เป็นขอบล่างฟันหนู นี่ครับ จุดตาย ถ้าไม่มี ถ้ามีถ้าเป็นเส้นแข็งๆทื่อๆ ก็ ระมัดระวังกันเนาะครับเนาะ เห็นไหมครับ เส้นขอบข้าง สามเส้น เนื้อเกิน ตรงนี้ เอาไม่ได้ลงกล้องเห็นไหมครับ จะชัด เห็นไหมครับ ดูตรงสองจุดนี้พอครับ ขอบล่างฟันหนู แต่ถ้าเป็นไปได้ ขอบล่างฟันหนูส่วนมากเกรดเอียงนะครับนะ แล้วเห็นไหมครับ พอเป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนูนี่ ช่องว่างตรงนี้ช่องตรงนี้ห่างเยอะ ปกติพระทั่วไปจะห่างนิดเดียว แต่องค์นี้เห็นไหมครับ ห่างเยอะ มือใหญ่ เกรดเอียง ขอบ มีสามเส้น มีเนื้อเกิน นี่แหละครับ องค์ประกอบคร่าวๆ ที่เหลือก็ต้องอาศัยความชำนาญประสบการณ์ เป็นหลักนะครับเนาะ พระสมเด็จก็อย่างที่ผมบอกล่ะครับ เราอย่าไปเร่งรีบ อย่าไปใจร้อน ถ้าหลายๆท่านที่ดูคลิปของผมนี่พยายามดูไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ได้ว่าจะชักชวนให้มาดูคลิปผมอะไรผมนะครับนะ แต่ว่า หลายๆท่านที่เขามาทำเป็นคลิปเขาจะให้ดูตำหนิดูนู่นดูนี่แต่ของผมนี่ ให้เพื่อนๆพิจารณาเอาเองว่า มันเก๊มันแท้ มันเป็นอย่างไรอะไร นี่ครับ เพราะว่า ผมว่าทุกท่านแหละครับที่ชอบพระสมเด็จจะต้องออกเสาะแสวงหาและมีโอกาสเจอพระพิมพ์แปลกๆอย่างที่ผมทำไปหลายๆคลิป ก็เป็นพิมพ์แปลกๆอย่างขอบล่างฟันหนูองค์นี้ก็ ค่อนข้างใหญ่ แต่ผมมีหลายองค์ครับบางองค์ก็เล็กเป็นเนื้อขาว ก็ สะสมเสาะแสวงหากันไปเรื่อยๆครับพระสมเด็จแท้ๆดีๆยังมีให้เราเสาะแสวงหากันอีกเยอะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังในการเสาะแสวงหาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับดูรับชม ขอบพระคุณมากๆครับผม